สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของแพนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ เพื่อนเก่าทุกคนนะคะ หรือว่า เอฟ ซี เก่าทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้แพนกับช่องเล็กๆของแพนอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคนนะคะ หรือ เอฟ ซี ใหม่ทุกคนนะคะ สู่ช่องเล็กๆของแพนเนาะ ก็ฝากช่องเล็กๆของแพนไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ ขอบกับขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ แพนก็จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งจะเป็นการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะคะ ซึ่งข้อมูลในวันนี้นะคะ แพนก็ได้รับข้อมูลนะคะมาจากเพจนะคะ หรือว่าเว็บไซต์นะคะของสถานทูตไทยในแคนาดานะคะ ของกรุงออตตาวานะคะ ค่ะเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะคะ ซึ่งทางสถานทูตไทยในแคนาดานะคะ หรือว่าในกรุงออตตาวานะคะ ก็ได้ส่งอีเมลนะคะ ให้กับคนไทยทุกคนเนาะที่อยู่ในประเทศแคนาดานะคะ เพื่อแจ้งข้อมูลนะคะเกี่ยวกับลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์การเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเขาจะกำหนดระยะเวลาในการลงทะเบียนด้วยนะคะ ซึ่งนั่นก็คืออ่าในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่ยังไม่ได้เช็คอีเมลของตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะไปเช็คอีเมลของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์การเลือกตั้งในครั้งนี้ได้นะคะ ซึ่งแพนเองนะคะก็ได้ทำไปแล้วในวันนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งแพนได้รับอีเมลเมื่อวานนะคะ แพนก็ได้ทำการลงทะเบียนวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งแพนก็ได้บันทึกข้อมูลไว้นะคะ เพื่อที่จะมาแชร์ให้กับทุกคนด้วยนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อีเมลที่ทุกคนได้รับจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
ค่ะอันดับแรกนะคะก็ให้เราไปที่อีเมลของเรานะคะ แล้วก็ไปที่อีเมลที่ทางสถานทูตเขาส่งมาให้นะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ และให้เราคลิกไปที่ลิงก์เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะที่ไม่ได้รับอีเมลแบบนี้นะคะ ก็ให้ไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตได้เลยนะคะ นั่นก็คือเว็บไซต์อันนี้นะคะ แล้วเมื่อกี้นะคะที่เราคลิกลิงก์ไปแล้วนะมันก็จะพามาหน้านี้เช่นกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็อ่านนะคะคำแนะนำนะคะเกี่ยวกับการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเลย ในที่นี้นะคะเขาก็จะแจ้งนะคะว่าคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีการลงทะเบียนแบบไหนบ้างนะคะ อย่างที่แพนอ่านนะคร่าวๆนะก็จะมีการลงทะเบียนแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็การลงทะเบียนแบบทางไปรษณีย์นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดได้เลยนะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะลงทะเบียนแบบไหนนะคะ ก็คลิกเข้าไปตามลิงก์ที่เขาให้ได้เลยนะคะ อย่างของแพนเนาะแพนก็จะลงทะเบียนออนไลน์นะคะ แพนก็คลิกลิงก์ที่เขาให้ที่ลงทะเบียนออนไลน์เลยนะคะ มันก็จะพามาหน้านี้นะคะทุกคน ถ้าใครนะคะที่จะลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์นะคะในการเลือกตั้งเนาะออนไลน์เหมือนแพนนะคะ ก็สามารถทำได้พร้อมๆกับแพนเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่จะ ลงทะเบียนแบบไปรษณีย์นะคะ ก็อาจจะต้องเข้าไปศึกษาด้วยนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ ค่ะเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบข้อมูลเลยค่ะค่ะเมื่อคลิกตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยนะคะ มันก็จะพามาหน้านี้นะคะ ก็ให้เรามากรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ตอบคำถามตามที่เขาต้องการนะคะ ค่ะเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็คลิกคำว่าบันทึกการลงทะเบียนนะคะ ค่ะเมื่อคลิกแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้ทุกคนนะคะ ก็ ให้เราคลิกคำว่าใช่นะคะ ค่ะเมื่อคลิกไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ว่าการแจ้งเตือนการบันทึกข้อมูลสำเร็จนะคะ แล้วก็มันจะพามาหน้านี้นะคะ ทุกคน ค่ะจากนั้นนะคะให้เราคลิกคำว่าพิมพ์เอกสารไว้เนาะแล้วก็มันก็จะโหลดข้อมูลมาให้เรานะคะ ซึ่งเกี่ยวกับข้อมูลนะคะ การลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ของเรานะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วก็เก็บข้อมูลไว้ในเครื่องของเราเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของเรานะคะ ตามลิงก์ที่เขาให้ได้เลยนะคะ ก็คือลิงก์นี้เลยเนาะ ค่ะพอคลิกไปปุ๊บนะคะ มันก็จะพามาหน้านี้นะคะ ทุกคน ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมากรอกนะคะหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราตรงนี้เลยเนาะแล้วก็ทำการตรวจสอบได้เลยนะคะ ค่ะพอคลิกปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะเกี่ยวกับรายละเอียดของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ก็คือข้อมูลที่เรากรอกไปเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ก็แสดงว่าข้อมูลของเราก็อยู่ในระบบแล้วนะคะ
ค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ นอกราชอาณาจักรนะคะ ที่แพนนำมาฝากในวันนี้ก็จะเป็นของประเทศแคนาดานะคะแพนก็เชื่อว่าอของประเทศอื่นๆนะคะ ทางสถานทูตของแต่ละประเทศก็อาจจะได้ส่งข้อมูลนะคะ ส่งได้แจ้งข้อมูลให้กับคนไทยนะคะที่อยู่ในแต่ละประเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะแพนก็อยากจะ ขอเชิญชวนนะคะให้กับคนไทยนะคะที่อยู่ในประเทศแคนาดานะคะ หรือว่าคนไทยนะคะที่อยู่ประเทศอื่นๆนะคะ ได้มาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์การเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยนะคะ ทุกคนก็เรามีสิทธิ์แล้วเนาะเราก็ใช้สิทธิ์ของเรานะคะ ทุกคนไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนาะก็เรามาใช้สิทธิ์เพื่อพัฒนาให้ประเทศไทยดีขึ้นนะคะเนาะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ในประเทศแคนาดานะคะ หรือว่าคนไทยที่อยู่ที่ประเทศอื่นๆนะคะ ได้มาทราบข้อมูลนะคะ ว่าตอนนี้ทางสถานทูตของพวกเรานะคะ ก็ได้เปิดลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ให้กับพวกเราแล้วนะคะ พวกเราก็ไปลงทะเบียนกันด้วยนะคะ ซึ่งเอกสารที่ใช้ก็ไม่เยอะนะคะ ก็คือก็มีแค่บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็มีพาสปอร์ตนะคะเนาะอย่างที่แพนได้ทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมนะคะ การติดตามและกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับแพนและช่องเล็กๆของแพนอยู่เสมอนะคะ แพนก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนเนาะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะสำคัญที่สุดนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย